เพจอีจันจับมือบริษัทนูทริชั่นโปรเฟสจำกัด จัดงานแถลงข่าวเปิดตัวผลิตภัณฑ์จันหอมเฟรชฟุตสเปรย์ สเปรย์ระงับกลิ่นเท้าชูนวัตกรรมเด่น ระงับกลิ่นเท้าและเหงื่อได้ยาวนานถึง 24 ชั่วโมง เดินหน้าเจาะตลาดด้วยคุณภาพของสินค้า มั่นใจการตอบรับดี ตลาดโต
เราก็อยากจะให้มันเป็นการแก้ปัญหาให้กับคนอื่นๆที่ประสบ ปัญหาเหมือนที่เราทุกข์ใจกับปัญหาเท้าอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งทีมอีจัน ผ่านมันมาได้ทุกคนก็น่าจะผ่านได้นะคะ
ถ้าเกิดตอนนี้โฟกัสใน local ในประเทศไทยนะครับ ก็จะขยาย Channel เราเรียกว่า Omni Channel แล้วกันเราเก็บหมดทุกแพลตฟอร์ม แล้วอีกหน่อยอาจจะมีออฟไลน์เกิดขึ้น แล้วก็ Convenience Store เกิดขึ้นนะครับ
จันหอมเฟรชฟุตสเปรย์เกิดขึ้นภายใต้คอนเซปต์การแก้ปัญหากลิ่นเท้าด้วยสเปรย์ที่ใช้ง่าย โดยกลุ่มเป้าหมายหลักของสินค้าคือกลุ่มคนในเครื่องแบบที่ต้องใส่รองเท้าอับเป็นระยะเวลานาน กลุ่มนักท่องเที่ยวไปจนถึงกลุ่มบุคคลทั่วไป ที่กำลังมองหาสเปรย์ระงับกลิ่นเท้าคุณภาพที่ใช้ได้ผลจริง